สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูเตยอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะในคลิปกิจกรรมที่ผ่านๆมาเนี่ยเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระยะเวลาในการย่อยสลายของขยะแต่ละชนิดไปอย่างมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูเตยก็มีความรู้ดีๆนะคะ ที่จะมาพาเด็กๆ ลองฝึกสังเกตสิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันเลยล่ะค่ะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือขวดน้ำพลาสติกนั่นเองนะคะ หลายคลิปแล้วล่ะค่ะที่ครูเตยเนี่ยบอกเด็กๆเสมอว่าเราเนี่ยควรจะลดนะคะ ปริมาณถุงพลาสติกแล้วก็ขวดพลาสติกนะคะ และวันนี้นะคะ ครูเตยก็จะมาพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ 7 สัญลักษณ์ในขวดพลาสติกนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆหลายคนเคยสังเกตไหมนะว่าในขวดพลาสติกเนี่ยมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆคนใดยังไม่ทราบ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะว่าใน 7 สัญลักษณ์นี้เนี่ยมีประโยชน์และก็ความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ 7 สัญลักษณ์ในขวดพลาสติกกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนเลยค่ะว่าสัญลักษณ์รีไซเคิลนะคะ หมายถึงอะไร ซึ่งสัญลักษณ์รีไซเคิลแต่ละหมายเลขเนี่ยหมายถึงชนิดพลาสติกที่ใช้ผลิตสิ่งของนั้นๆค่ะ มีไว้เพื่อให้เราแยกกลุ่มประเภทขยะพลาสติกได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อนำไปสู่กระบวนการรีไซเคิลได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มที่พลาสติกหมายเลข1กันเลยค่ะเด็กๆ มีชื่อว่า polyethylene terephthalate นั่นเองนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ PET เป็นพลาสติกใสนะคะที่แข็งแรงแล้วก็ทนแรงกระแทกได้ดี ไม่เปราะแตกง่ายค่ะ แล้วก็กันแก๊สซึมผ่านดีเลยล่ะค่ะ ใช้ทำขวดบรรจุน้ำดื่ม หรือขวดน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งจะสามารถนำมารีไซเคิลเป็นเส้นใยสำหรับทำเสื้อกันหนาว พรม และใยสังเคราะห์สำหรับยัดหมอนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาหมายเลข 2 ค่ะ คือพลาสติกชนิด High Density Polyethylene ค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ HDPE นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพลาสติกที่เหนียวและก็แตกยากนะคะ ค่อนข้างแข็งแต่ยืดได้มากเลยล่ะค่ะเด็กๆ ทนทานต่อสารเคมีและสามารถขึ้นรูปต่างๆได้ง่าย ใช้ทำขวดนม ขวดน้ำ และบรรจุภัณฑ์สำหรับน้ำยาทำความสะอาด ยาสระผมเป็นต้นค่ะ และเขาสามารถนำมารีไซเคิลเป็นขวดน้ำมันเครื่อง ท่อ และก็ลังพลาสติกได้นั่นเองค่ะ ต่อมาพลาสติกหมายเลข 3 ค่ะ คือโพลีไวนิลคลอไรด์ค่ะ หรือเรียกสั้นๆก็คือ PVC นั่นเองนะคะ จะใช้ทำท่อน้ำประปาค่ะ สายยางใส แผ่นฟิล์มสำหรับห่ออาหาร แผ่นพลาสติกสำหรับทำประตู หน้าต่างและหนังเทียมเป็นต้นค่ะ ซึ่งเขาจะสามารถนำมารีไซเคิลเป็นท่อน้ำประปาหรือรางน้ำสำหรับการเกษตรก็ได้ค่ะ แล้วก็กรวยจราจรด้วยล่ะค่ะเด็กๆ ต่อมาพลาสติกหมายเลข 4 ค่ะ คือ Low Density Polyethylene นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพลาสติกความหนาแน่นต่ำนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ LDPE นั่นเองค่ะ เป็นพลาสติกที่มีความนิ่มเหนียว ยืดตัวได้มาก ใสทนทานแต่ไม่ค่อยทนต่อความร้อนค่ะ จะใช้ทำฟิล์มห่ออาหารแล้วก็ห่อของ ถุงใส่ขนม ถุงเย็นสำหรับบรรจุอาหาร ซึ่งสามารถนำมารีไซเคิลเป็นถุงดำสำหรับใส่ขยะ ถุงหูหิ้ว ถังขยะ กระเบื้องปูพื้น หรือเฟอร์นิเจอร์ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาพลาสติกหมายเลข 5 คือโพลีโพรพิลีนนั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ PP เป็นพลาสติกที่มีความใสทนทานต่อความร้อน คงรูป เหนียวและทนแรงกระแทกได้ดี นอกจากนี้ยังทนต่อสารเคมีและน้ำมัน ใช้ทำภาชนะบรรจุอาหาร เช่น กล่อง ชาม จาน ถัง ตะกร้า กระบอกใส่น้ำที่แช่เย็นได้ แล้วก็ขวดซอสนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะสามารถนำมารีไซเคิลเป็นกล่องแบตเตอรี่ในรถยนต์ ชิ้นส่วนรถยนต์ เช่น กันชน และก็กรวยสำหรับน้ำมันนั่นเองค่ะ ต่อมาพลาสติกหมายเลข 6 ก็คือโพลีสไตรีนนั่นเองค่ะ อีกชื่อหนึ่งคือ PS นะคะ เป็นพลาสติกที่มีความใสแต่เปราะและแตกง่าย ใช้ทำภาชนะบรรจุของใช้ต่างๆ หรือโฟมใส่อาหารเป็นต้นค่ะ สามารถนำมารีไซเคิลเป็นไม้แขวนเสื้อ กล่องวิดีโอ แล้วก็ไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะคือหมายเลข 7 ค่ะ สัญลักษณ์ของหมายเลข 7 นะคะ ไม่ได้ระบุชื่อจำเพาะไว้นะคะ แต่ไม่ใช่พลาสติกชนิดใดชนิดหนึ่งใน 6 อย่างที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่จะเป็นพลาสติกที่สามารถนำมาหลอมใหม่ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 7 สัญลักษณ์นะคะในขวดพลาสติกไปแล้วนะคะ ครูเตยขอทบทวนความรู้หน่อยได้ไหมคะว่าขวดหมายเลขที่มีหมายเลขเบอร์1เนี่ยเขาจะเป็นขวดประเภทไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากเด็กๆคนใดนะคะ บอกว่าเป็นขวดบรรจุน้ำดื่มหรือว่าขวดน้ำมันพืชนะคะ ถูกต้องเลยล่ะค่ะ ซึ่งเบอร์1นี้นะคะ หมายเลข1นี้จะสามารถนำมารีไซเคิลเป็นเส้นใยสังเคราะห์หรือว่าเป็นเส้นใยผ้าทำเสื้อกันหนาวให้เราได้ด้วยล่ะค่ะเด็กๆและวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปทั้งหมด 7 สัญลักษณ์ด้วยกันเลยล่ะค่ะครูเตยหวังว่าความรู้ในวันนี้นะคะ จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยลองฝึกสังเกตในการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ และถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรที่จะลดการใช้ขวดพลาสติกลงนั่นเองนะคะ ซึ่งความรู้ในวันนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์กับเด็กๆเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะช่วยกันลดปริมาณนะคะ ขวดพลาสติกนะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลาในการย่อยสลายกี่ปีนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 450 ปีด้วยกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งนานมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ และอย่างที่ครูเตยบอกนะคะ เด็กๆ ถ้าหากว่าเราช่วยกันลดปริมาณในการใช้ขวดพลาสติกได้เนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อโลกของเรามากๆเลยล่ะค่ะ โดยการหันมา ใช้นะคะ แก้วส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะนำแก้วน้ำเดิมไปเติมน้ำใหม่นั่นเองนะคะ วันนี้ครูเตยก็นำมาทั้งหมด 2 แก้วด้วยกันเลยล่ะค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูซิครูเตยมีแก้วน้ำแล้วถ้าหากว่าครูเตยไม่อยากถือเนี่ยครูเตยจะต้องใช้อะไรนะคะในการถือแทนตัวนี้ ใช่แล้วนั่นก็คือถุงหูหิ้วใช่ไหมคะที่จะใช้ไว้หิ้วแก้วน้ำของเราเพื่อให้เราเนี่ยถือได้อย่างสะดวกมากขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะเห็นทั่วไปนะคะ ตามตลาดหรือว่าร้านขายน้ำต่างๆนะคะเขาก็จะมีถุงพลาสติกที่เป็นหูหิ้วให้เราใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราซื้อน้ำแต่ว่านั่นก็คือถุงพลาสติกเลยค่ะเด็กๆ ใช้เวลาในการย่อยสลายถึง 450 ปีเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆ ก็ใช้เวลานานเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งวันนี้ครูเตยก็เลยจะมาพาเด็กๆนะคะ ประดิษฐ์ถุงหิ้วแก้วน้ำเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งเราใช้ผ้านะคะในการประดิษฐ์ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูถุงกิจกรรมของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ กิจกรรมนี้จะอยู่ในกิจกรรมที่ 2 มีชื่อว่า ถุงหิ้วแก้วน้ำนั่นเองค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ในถุงกิจกรรมนะคะ ครูเตยก็จะมีผ้าลายการ์ตูนน่ารักน่ารักไปให้เด็กๆนะคะ ก็จะคละลายกันไปนะคะ แล้วก็มีผ้าดิบค่ะคนละหนึ่งผืนเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็มีเจ้า เทปตีนตุ๊กแกนะคะเด็กๆ นี่ และอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องหาเพิ่มในถุงอุปกรณ์รวมนั่นก็คือกาวใสค่ะเด็กๆ กาวใสเราจะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะคะ นี่วันนี้เราก็จะได้ใช้กันค่ะ แล้วก็มีกรรไกรพี่ช้างนะคะ แล้วก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยเตรียมแก้วน้ำที่เด็กๆชื่นชอบแก้วน้ำประจำตัวของเด็กๆมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้กะระยะของเขาถูกนะคะ ว่าเราจะทำให้มีความกว้างประมาณไหนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมถุงหิ้วแก้วน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำผ้าลายการ์ตูนนะคะ มาตัดลายที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ นี่ครูเตยก็จะตัดดาวนะคะ แล้วก็ตัดพี่หมีด้วย ผ้าของเด็กๆอาจจะเป็นผ้าที่เป็นลายขาดไปนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆก็ตัดเอาแค่ตรงกลางก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากเด็กๆคนใดอยากจะตัดเป็นรอยตามลายที่มีนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ แต่ลายผ้าของเด็กๆแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีเจ้าตัวการ์ตูนเต็มตัวประมาณคนละ2ตัวนะคะ เด็กๆไปตัดลายผ้าที่เด็กๆต้องการกันก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนถัดไปกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆครูเตยก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ของครูเตยก็มีครึ่งตัวเหมือนกันเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาตกแต่งนะคะ เราเก็บเขาไว้ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำผ้าดิบที่ครูเตยเตรียมให้นะคะ สังเกตดูนะคะ ในผ้าของเด็กๆทุกคนเลย ก็จะเห็นว่ามีรอยดินสอขีดไว้นะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรพี่ช้างค่ะ ตัดตามรอยเลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำเขาเป็นที่หิ้วนะคะ หรือว่าหูหิ้วนั่นเองค่ะ ตัดตามรอยที่ครูเตยขีดไว้ให้เลยนะคะ นี่ถ้ากรรไกรคมๆหน่อยก็จะตัดง่ายๆเลยนะคะ ชึบ ของครูเตยเบี้ยวนิดหน่อยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้ผ้า2เส้นนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราวางเขาไว้ก่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เด็กๆนำแก้วน้ำของเด็กๆ แล้วเราจะลองมาวัดดูนะคะว่า รอบของเขาเนี่ยมีความกว้างแค่ไหนนะคะ เด็กๆนำเขามาพันแบบนี้นะคะ ของครูเตยก็จะเกินมาเยอะอยู่ค่ะ ครูเตยก็จะตัดที่ปลายของด้านนี้ออกไปเล็กน้อยนะคะ ชึบ นี่นะคะ แล้วครูเตยก็อยากให้ความกว้างด้านนี้นะคะ ไม่กว้างขนาดนี้ ครูเตยก็จะตัดออกค่ะเด็กๆพับดีกว่าค่ะ จะได้ตัดง่ายๆ นี่นะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เทียบข้างๆแบบนี้ ครูเตยอยากให้ ถุงหิ้วแก้วน้ำของครูเตยมีความกว้างนะคะ ประมาณนี้ก็จะเทียบได้กับแก้วของครูเตยประมาณนี้ค่ะ ครูเตยก็จะตัดออกนะคะ ชึบ ตัดออกแล้วนะคะ ลองมาพันหนึ่งรอบ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะเด็กๆ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำตีนตุ๊กแกค่ะ นำออกมาจากถุงซิปล็อกเลยนะคะ ครูเตยจะแจกให้เด็กๆคนละ4คู่ด้วยกันเลยค่ะ ก็จะมีด้านที่ ติดได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เขาก็จะนำมาประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนำกาวใสค่ะ เราจะนำเขามาติดนะคะ ประกบกันกับตีนตุ๊กแกค่ะ เพื่อให้สามารถนะคะ ติดกันได้แน่นแล้วก็ใช้ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมไม้ไอศกรีมก็ได้นะคะ หรือว่ามีไม้อย่างอื่นก็ได้ในการที่เราจะมาตักกาวนะคะ เพราะว่ากาวใสเนี่ยค่อนข้างจะติดแน่นนะคะ เด็กๆ ดังนั้นให้เด็กๆหาอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาทากาวนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆลองพับทบเข้ามาหากันแบบนี้ก่อนนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆกางออกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ นำ ตีนตุ๊กแกนะคะ ตัวที่1นะคะ แล้วเราก็ทากาวลงไปบนผ้านะคะ ทาขอบๆนะคะเด็กๆ เราจะทาไว้2จุดนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ติดบริเวณ2จุดค่ะ จุดแรกติดตรงนี้ค่ะ ชึบ ติดลงไปแบบนี้นะคะ ตัวที่2ก็นำมาอีกเลยค่ะ ติดไปบริเวณด้านล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เด็กๆระวังเขาจะซึมไปด้านหลังนะคะ ก็ใช้มือกดไว้สักพักหนึ่งค่ะ
นี่นะคะ แล้วต่อไปให้เด็กๆลองนำเขามาประกบค่ะ ด้านนี้นะคะ เด็กๆก็นำอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ด้านที่เป็นผ้านะคะ ตีนตุ๊กแกที่เป็นผ้าแบบนี้ เราก็จะนำมาติดฝั่งนี้ค่ะ โดยให้ตรงกับ2คู่นี้นะคะ เช่นเดิมเลยค่ะ ใช้ กาวใส ทาลงไป นี่ ชึบ ก็ติดลงไปนะคะ น่าจะตรงกันอยู่นะคะ ลองทดสอบดูค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ ชึบ เขาก็จะประกบกันได้แบบนี้นะคะ ลองดูสิ จะพอดีไหมเอ่ย พอดีเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้บริเวณตัวของเขาแล้ว ก็ติดใส่กันไว้ก่อนเลยก็ได้ค่ะเด็กๆ ชึบนะคะ หรือเด็กๆอยากจะรอให้เขาแห้งก่อนก็ได้นะคะ ค่อยติดกัน เพราะว่าเดี๋ยวลอกออกเขาก็จะหลุดออกจากกันนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะมาทำ หูหิ้วกันค่ะ โดยให้เด็กๆนำตีนตุ๊กแกนะคะ ที่เป็นด้านพลาสติกนะคะ ที่ไม่ใช่ผ้าแบบนี้นะ สังเกตดูนะคะ อันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ ที่คล้ายๆมีหนามอะค่ะ เด็กๆก็นำกาวมาติดเช่นเดิมเลยค่ะ ตอนนี้เราได้ลักษณะนี้ให้เด็กๆนะคะ ติดไปที่ด้านในค่ะ ด้านในบริเวณไหนก็ได้นะคะจุดแรกบริเวณใดก็ได้นะคะ แบบนี้ ชึบติดลงไปเมื่อเราได้บริเวณแรกนะคะ เด็กๆของครูเตยจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ จุดที่2ให้เด็กๆนะคะ ติดให้ตรงอะค่ะ ตรงกันข้ามเลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำหูหิ้วนั่นเองนะคะ ก็นำกาว นะคะ เทปตีนตุ๊กแกเนี่ยค่ะ มาติดเช่นเดียวกันเลยค่ะ ติดฝั่งตรงข้ามนะคะ ชึบ นี่นะคะ จุดแรกครูเตยอยู่ตรงนี้ จุดที่2ก็ต้องอยู่ตรงกันข้ามเลยค่ะ ชึบ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆลองนี่ทดสอบดูนะคะ ของครูเตยกาวยังไม่แห้งก็เลยหลุดนะคะ เด็กๆเราปล่อยให้เขาแห้งก่อนแล้วกันค่ะ ต่อไปให้เด็กๆนำ ตีนตุ๊กแกอีก2คู่ที่เหลือนะคะ มาติดใส่กับ เส้นผ้าดิบที่เราตัดไว้เมื่อตอนแรกนะคะ โดยติดจาก นี่ค่ะ กางออกก็ได้ค่ะ กางออกแล้วก็ใช้กาวติดเช่นเดิมเลยค่ะ ชึบ สองข้างเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรอให้เขาแห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราจะนำเขามาประกอบกันค่ะ นี่นะคะนำด้านที่เป็นหูหิ้วนะคะ มาประกอบใส่ ก็คือการนำตีนตุ๊กแกไปติดใส่อีกตัวหนึ่งนั่นเองค่ะ นี่เขาก็จะติดกันโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ชึบ นี่นะคะ ตอนนี้ของครูเตยได้หูหิ้วน่ารักน่ารักแล้วค่ะ แต่ว่าจะน่ารักกว่านั้นนะคะ โดยให้เด็กๆนำนี่เศษผ้าลายการ์ตูนที่เราตัดไว้นั่นเองนะคะ มาตกแต่งนะคะรอบๆเลยค่ะ แล้วก็เด็กๆอาจจะใช้กรรไกรเล็มขอบก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม ในการตกแต่งนะคะ คุณเตยขออนุญาตบอกเด็กๆนิดนึง ให้เด็กๆใช้กาวใสนี่แหละค่ะ ในการทาลงไปบนผ้านะคะ เพราะว่าเจ้ากาวใสเนี่ยเขาจะติดทนนานกว่ากาวลาเท็กซ์สีขาวขุ่นๆที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ นี่คุณเตยทำให้ดูเป็นตัวอย่าง1ชิ้นค่ะ ติดพี่หมี ลงตรงนี้เลย เด็กๆอาจจะนำกระดาษหรือว่าอะไรมาลองข้างล่างก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยซึมไปด้านหลังอีกฝั่งนะคะ โอ้ยเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้ ได้ลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวครูเตยจะไปตัดลายผ้ามาเพิ่มนะคะ พวกดาวต่างๆนี้เราก็นำมาติดได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเศษผ้าแค่นี้เราก็สามารถนำมาตกแต่งให้สวยงามได้ค่ะ ไปตกแต่งกันเลยค่ะเด็กๆ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ถุงหิ้วแก้วน้ำของครูเตย น่ารักไหมคะ มีลายพี่หมีค่ะ แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะคะ มีนกฮูกด้วย ครูเตยขอทวนให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะ ประโยชน์ของเจ้าถุงหิ้วแก้วน้ำนี้นะคะ ก็เป็นการรักโลกในรูปแบบหนึ่งเลยล่ะค่ะ โดยที่เวลาเราไปซื้อน้ำนะคะ เราก็จะลดการใช้ขวดพลาสติกหรือแก้วพลาสติกจากทางร้านนะคะ เพราะว่าเรานำแก้วของเราไปเอง แล้วเราก็มีถุงหิ้วแก้วน้ำนะคะ ดังนั้นนะคะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะลดปริมาณถุงพลาสติกที่จะนำมาให้เรานะคะ เช่นถุงหิ้วแก้วน้ำที่พวกเขาเนี่ยมักจะให้เรามาบ่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการรักโลกอีกหนึ่งอย่างที่เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกกับกิจกรรมนี้ไหมคะถ้าเด็กๆสนุกนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ หรือว่าถ่ายรูปนะคะ ผลงานของเด็กๆเนี่ยเล่าเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับวันนี้แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อผลงานนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครูนุ่ม ครูออย และก็ครูเตยเนี่ยได้ชื่นใจในผลงานของเด็กๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย